ฮะ ฟอปป้าในชีวิตจริง
ป้าเอ้ย ฟอปป้าเอ้ย ออกไป
ฟอปป้าในชีวิตจริงกำลังนอนหลับอยู่ ฟอปป้าของพี่ SPD
อันนี้เหลือเจ้าปลา
ฟอปป้าหลับอยู่ โอ้
คุณฟอปป้าครับ ทำไมคุณ
ผมขอสัมภาษณ์หน่อย ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณ คุณปลาร้า คุณมาอยู่ที่นี่ทำไม
เวลานอนครับ ไปแล้วครับ
ไม่ตอบ
เนื้อไหม เห็นลิ้นข้างในไหม เวลาอยู่ในน้ำมันจะลอยเหมือนหนอนอะ ไว้สำหรับล่อปลา
ไดโนเสาร์
อ๋อ เป็นหนอน
ปลาเล็กเป็นอาหาร ใช่ เขาจะกินปลาเล็กเป็นอาหาร โดยใช้จะงอยที่มีแรงงับที่รุนแรงอะ กัดนะครับ กัดปลาแล้วก็กินปลาเป็นอาหารเลยนะครับ สมมติว่านี่เป็นปลาแล้วกันนะลูกนะ ปลาก็จะว่ายน้ำ ว่ายน้ำมา เฮ้ย เจอหนอนแล้ว ลอยอยู่นี่ เขาซุ่มล่าอยู่ เขาเป็นเต่าที่เคลื่อนไหวไม่เร็ว เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้วิธีการซุ่ม
จัดปลาลัดบอ
เต่าชนิดนี้นะลูก เป็นเต่าที่กัดแรงที่สุดใน
โลก
เต่าชนิดนี้ลูก เต่าชนิดนี้เป็นเต่าน้ำที่มีชื่อว่า เรียกตามมาลูก ไม่ถูก
สวยสุดยอด
เต่าชนิดนี้มีชื่อว่าเต่าสแนปปิ้ง ไม่ใช่มันปิ้งนะลูก สแนปปิ้ง เร็วไหม เร็วนะครับ ลุงก็ไม่กล้าเสี่ยงความเร็วเขาเหมือนกันนะครับ กลัวพลาดมือ วันนั้นเล็งไปเกือบเข้านี่นะครับผม เต่าชนิดนี้เป็นเต่าที่งับเร็วที่สุดในโลก ซึ่งทั้งสองชนิดนี้นะครับ มาจากอเมริกากลางนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวไม่อยากอยู่ใกล้เลยนะครับผม อีกชนิดหนึ่ง มาดู เมื่อกี้เราเห็นอะไรบ้างนะ แรงแล้ว เร็วแล้ว เรามาดูใหญ่กันบ้างนะ
ไซเบอร์ลม
ไหวแล้วครับ
บิ๊กบัม
โอเคนะครับ เต่าชนิดนี้นะครับ เป็นเต่าที่เป็นเต่าในตระกูลเต่าน้ำนะ เรามีเต่าสี่ชนิดบนโลกนี้ เต่าบก เต่าน้ำ เต่าทะเล ตะพาบนะครับ เต่าน้ำเขาถือว่าเขาใหญ่สุดละ ตัวนี้นะครับผม ในสายพันธุ์เต่าน้ำทั้งหมดนะครับ โดยได้ชื่อว่า ได้ขนานนามว่าเต่ายักษ์
โอ้
เฮ้ย น่ารัก
นะครับ เขามีฉายาว่าเต่ายักษ์แห่งเกาะบอร์เนียวนะครับ เขามีชื่อว่าเรียกให้ถูกนะลูก เต่าโอลิเทีย
โอ้ ใหญ่มาก
มันจะไปไหน
สมญานามก็คือเต่ายักษ์แห่งเกาะบอร์เนียวประเทศอินโดนีเซีย ในบรรดาเต่าน้ำอะทั้งหมดเลยเขาใหญ่สุดแล้วนะครับผม ตัวนี้ไม่ถูกนะลูก เข้ามาถ่ายรูปกับเขาแล้วจับได้
เอาคอเข้าไปด้านใน
ถ่ายรูปได้ เต่าจีนเชื่อว่าการได้จับกระดองเต่าใหญ่ถือว่าจะทำให้เราอายุยืนและสุขภาพดี
เฮงๆ รวยๆ ครับ
ไม่นะ แค่มาเลย
เลขอะไร เลขอะไร
เลขอะไร
เลข 7
โอ้ no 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 no
เลขอะไรมอง เลข 1
มันจับแล้วแต่แก
นอน นอน
โอ้โห
นอน อย่าจับกู เจ้า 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 ถ่ายหน้ามัน ใครมีแป้งไม่ถูก
อันนี้เต่าน้ำใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
มาจากประเทศอะไร
ตะกั่วทะเลทราย
ประเทศอเมริกานะครับผม เป็นสัตว์
ตะกั่วทะเลทราย นอน อู้ นอน เดี๋ยวนอนเครียด เราไปดูกรงอื่นกันต่อ ดูแรคคูนกันเถอะ
มีแมวตัวเอง
นี้ด้วยนะครับ ในเรื่องอะไรก็คือ
กระต่าย แมว
ตัวแหละแรคคูนเหรอ กรงนี้
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
อุ้ย กระต่าย
กิ้งก่าพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับ เรียกว่า
อุ้ย แรคคูน น่ารัก
เราก็เข้าไปทำความสะอาดไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ากลัวนะครับ แต่ถ้ามือเข้าไป
ตัวเล็กไม่รู้
แล้วพิษเขาจะอยู่ที่เขี้ยวในนะครับ พิษเขาไม่ได้อยู่ที่เขี้ยวนอกนะครับ เขาอยู่เขี้ยวในฟันด้านใน
มันอยู่ในท่ออะ
เฮ้ย น้องเข้าไปในท่อแล้ว ตุ๊กแกหางอ้วน
ตั้งแถวลูก เดี๋ยวเราจะไปป้อน
ลาปกอด เต่ายักษ์ ปลาปกอด เต่ายักษ์ เต่ายักษ์อีกแล้ว เต่ายักษ์เต็มกรงนี้เลย ตัวนู้นฉี่อยู่ ตัวนู้นฉี่ โอ้ ตัวนี้ไซส์บิ๊กเบิ้ม
เลือดนั่งตัวใหญ่อะ
ตัวนี้ไซส์บิ๊กเบิ้ม
มันมอง มองเห็น
โอ้ย ตัวนี้กำลังเดินมาแล้ว
มาแล้ว หนุ่มนะ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้
น้องหนุ่มนะ หนุ่มนะ ไอ้ที่มันจะหนุ่มนะ หนุ่มนะ หนุ่มนะ น้อง หนุ่มนะ หนุ่มนะ
ใหญ่มาก ไซส์เบ้อเริ่ม
ที่หลังอะมันจะหนุ่มหน้าไอ้ที่
เออ นี่
หนุ่มนะอะไรใช่ไหม
นี่ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย Imposter สัตว์แปลกปลอม สัตว์แปลกปลอม Imposter โอ๊ย เต็มๆ เลย Imposter Imposter นี่มีควายด้วยทุกคน
สิงโตจิ๊บจิ๊บ
เราไปป้อนอาหารสิงโตกันเถอะ
ตัวตู้ฟักไข่เต่านั่นเองนะครับ ซึ่งโอกาสรอดก็คือ 98 ถึง 99% เลยนะครับ โอกาสที่ไข่จะรอดนะครับผม
โอ้ มีไข่
นั่นไงไข่เต่าอยู่
นี่เป็นบ่อครอโคไดล์มอนิเตอร์นะลูก หรือว่าตะกรวดจระเข้นะครับ ตะกรวดจระเข้ชนิดนี้นะครับ เกิดมาจากประเทศ
ไปดูจระเข้กันต่อ
อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เป็นตะกรวดที่มีหางยาวที่สุดในโลก
SCP 682
ไหนตัวเหี้ย ไหนเพื่อนกู บ่าพิงไหน ไหนบ่าพิง
เฮ้ย นั่นไง
โอ้ย บ่าพิงไปอยู่อย่างนั้นเนาะ ตะกาจะไป DIY แหละ ประกาศเจอกันเด้อ
นี่ดูชัดๆ เลย นี่ไง
โอ้ย หนูป้าเพลงแค่เพลงอยู่ในกรง
เออ
ระวังครีปเปอร์นะครับ ระวังครีปเปอร์ครับ เอาย้ายไปก่อนจนได้แล้ว
นี่ กวาง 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 ไปดูใกล้ๆ เลย
อร่อยไหม ไม่กินอ่ะ
กวางเลย
โอ้ ไม่กินอ่ะ
มีทั้งกวางทั้งแพะเลย
มันมีแล้วครับ หมดติดนี่เลย
เอ้ย แกะ แกะ แล้วก็กวาง โอ้ แกะ
มึงไม่กินอ่ะ
แกะ แล้วก็กวาง แกะ กวาง แกะ กวาง โอ้ โน เราจะไปให้อาหารสิงโตกัน เดี๋ยวเราไป เราถึงแล้ว ที่ที่จะให้อาหารสิงโตตรงโค้งนั่นไง
ถ่ายรูปเอารถก่อนเนี่ย แป้งก่อน กำลังกลับมา 6 โมงเหมือนกัน
ไอ้สิงโต นี่สิงโต สิงโต
ใครจับกลุ่มได้ไปรอตรงนั้น
นี่สิงโต มันไป
กลุ่มละหกคนนะครับ
กับไป
โอเคครับ ใครยังไม่ได้กลุ่มมาตรงนี้เลย
สี่คนอ่ะ
สี่คน
ได้ พูดไปได้
หกคนลูกมานี่เลย หาลูกก่อน
โอ้ เขามีสองตัว เอาเลย นกแก้ว
ต้น
อุ้ย มาค่ะ นกแก้ว ซันคอนัว
อ่ะ กลุ่มแรกหกคนมานี่ก่อน
ซันคอนัว
จับกลุ่มหกคนได้ยัง ไปเลย กลับบ้าน กลับบ้านหาเล่ปันปัน ไปจับ
ซันคอนัว
ไปกลางลูกมานี่ก่อน
โอ้
นี่เลย ใครยังไม่มีกลุ่มมานี่ เดี๋ยวไม้อยู่ใส่ปลายกลาง มาอยู่ร่มๆ มาตรงนี้
มีซันคอนัวด้วย
ทำไมซันคอนัวมันบ่อยได้เลยอะ ลุงครับ ซันคอนัวตัวนั้นมันไม่บินหนีเหรอ
ไม่บินลูก
ซันคอนัวคืออะไรอะ
คุณยายขอ
นกแก้วไง
สายพันธุ์นกแก้ว
อ่าฮะ
ซันฮาเล่ ซันคอ
ขอหวยได้คุณครูหลายคนนะ
วู้ มันกำลังกินแล้ว มันกำลังกิน มันกินแล้ว
ต้นถูกหวยมันก็ต้น ถูกหวยมันก็เนี่ย ถูกหวยมันก็ วันนี้เล่นเป็นอะไร อ่ะ กลุ่มที่สอง ต้น ต้น มานี่ กลุ่มที่สองนี่
ตามนะครับ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปนะครับ
สิงโต
เข้าไปครับ
สิงโต โอ้ กินเลย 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 เออ ออกมาแล้ว กินแล้ว
เฮ้ย ไม่
ซันคอนัว น้องน่ารักมาก เด็กอยู่เลย ตัวนั้นแมงปอม โอเค เออ งู
นี่งูนอนในหั้น ลิง
ดี ลิงเหรอ อันนี้น้องซันคอนัวจ๋า ซันคอนัว
กระรอกบิน กระรอกบิน
เฮ้ย กระรอกบิน
เหมือนกระรอกบินเลยอะ แม่นเนาะ แม่นกระรอกบิน
เฮ้ย
กระรอกบิน
ชูการ์ไรเดอร์ ชูการ์ไรเดอร์
ไหนอะชูการ์ไรเดอร์
เนี่ย
กิ้งก่าผสมพันธุ์กัน
โอ้ เราดู
หมูบอกให้ถอดแหละ
ไม่รู้
จะเรียกไง
เมา แก้วมาคอ ดูนกแก้วมาคอ สองตัวเลย
ไม่รู้เขาว่ามีคอคือเขาใช้หาง
เราไปดู เอ้ย ขอโทษครับ มันเป็นนกแก้วมาคอ อุ้ย ลิง ลิง ลิง
เอาไหม
ลิงตัวอะไร
ดูดิ
เลือดลงหัวตาย
ตัวอะไรอะ
ลิง ไอหมีน้ำผึ้ง กิงคาจู ได้ยินไหมนี่
เนี่ย ลิง กุลิกุลิกุลิบุอีดาซา ทุกคน จบการทัวร์เพียงแค่นี้นะครับ